สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มากันนะโอ้โหลมแรงมากก็ขึ้นมาถึงยอดแล้วนี่จะลงถ้ำนาคานะครับเดี๋ยวพาไปดูกันไป นี่เป็นที่ที่เขาต่อคิวกันเข้าไปไหว้นะครับถือว่าเป็นที่ขอพรนะครับไปดูผิวท่านนี่เนี่ยเห็นไหม สวยอยากให้มานะครับชีวิตหนึ่งนะครับนะอยากให้มาที่นี่ต้องเป็นที่ที่อันซีนมากๆนะครับ นี่นะครับนี่คือข้อเสียนพ่อปู่นะครับนะเคยมาขอครับขอได้นะครับเดือนนั้นก็ขายยอดทะลุเลยก็ต้องขึ้นมาแก้บนนะครับเนาะนี่อย่างนี้นะครับเป็นหัวใจพญานาคนะครับก็คือขอสุขภาพนี่ผมมาดูเนาะมันเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลเนาะเมื่อก่อนถ้ำนาคาเนี่ยเขาเรียกถ้ำแกลบนะครับนะตอนวันพระนะครับเนาะก็จะมีแกลบหล่นข้างทางเยอะเต็มไปหมดนะครับเนาะเปลือกข้าวนะครับแกลบก็คือเปลือกข้าวเต็มไปหมดเนี่ยนี่เป็นทางเข้าของเมืองบางบทนะครับหรือว่าเมืองลับแลนะเป็นคนที่เบื่อมนุษย์ก็เป็นคนมีศีลไม่ชอบมนุษย์ทั่วไปที่มีกิเลสนะครับเนาะเขาก็จะหนีจากความเจริญของทางโลกไปเป็นความเชื่ออีกนะครับเนาะใครชอบแบบไหนก็ปฏิบัติไปแบบนั้นเนาะถ้าเราไม่เบียดเบียนใครนะครับเนาะนี่เป็นธรรมชาติสรรสร้างเห็นเกล็ดคล้ายๆเกล็ดงูเลยไหม มาดูกันนะครับนี่คือเศียรหลักของถ้ำนาคาเลยนะครับมาดูเนาะความวิจิตรพิสดารของธรรมชาตินะครับแต่เขาไม่ให้จับนะครับมันก็เหมือนมากนะครับเหมือนงูมากจริงๆนะครับซึ่งเสร็จแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะลงละนี่พี่นิดนะครับนะเป็นไกด์ที่น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
มา3 ครั้งแล้วก็เป็นพี่นิดคนเดียวได้ขึ้นทุกวัน
ค่ะ เกือบทุกวันค่ะ <chuckles>
นี่เป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุดละได้สุขภาพได้อยู่ในบ้านตัวเองได้เงินได้เลี้ยงดูครอบครัว
ใช่ค่ะใช่ <chuckles>
นี่คือความสุขสุดละของชีวิตมนุษย์นะครับไปละก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเราโตรถดีนะครับบอกคุณได้คำเดียวนะครับถ้ำนาคาสวยมากอยากให้มาครับสวัสดีครับ